นี่คืออาหารหลักของหล่อน ข้าวนึ่งกับไข่
กินคนเดียวละ
อร่อยไหม
ตักไข่ใส่ปาก
เอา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 ข้าวให้มัน จิ้มเลย
เคี้ยวให้หมดก่อนนะ
อือดูสาวเหนือกินข้าวเหนียว เอ้ยอ้าว สาวเหนือเจ้า สาวพะเยาเจ้า กินข้าวเหนียวเจ้า กินข้าวนึ่งเจ้า ลำก็ เอามาอีกเร็ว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  ก็ใจไว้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 เร็ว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  เออ ดูดูเขาปั้นดูเขาปั้น ไม่ธรรมดาเฮ้ยดูดูดูอือหือดูเขาปั้นข้าวเหนียว อันนั้น โอ้โหสุดยอดเลย แม่นางข้าวนึ่ง สาวเหนือเจ้า น้องเป็นสาวเหนือเจ้า กินข้าวนึ่งเจ้า ลำก็เอาเอามาอีกเร็ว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  โอ้โอ้โอ้ ดู จิ้มไข่เอา เอา โอ้ อร่อยไหม ลำก็ ลำลำก็ ลำโอเคแค่นี้นะ อืมเอาเอาเอา